สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เรามาสู่อาณาจักรของปีเตอร์สายดันครับ สายโหดสายดัน <laughs> รถกินน้ำนะใช้ยาเขา คันนี้เลยครับรถกินน้ำ เฮ้ย เราจะเชียร์ครับ เราชอบเชียร์คนรถแรงๆแต่เดี๋ยวมาดูทางอีปืมของเขาฝั่งนี้ครับ อีปืมของเขานี่จะมิดล้อเลยครับ คันนี้จะไม่มีสกีนะ สกีหมายถึงว่าไอตัว อยู่ด้านล่างผานอ่ะด้านล่างใบมีด จะไม่มีครับ จะใช้ฝีมือล้วนๆ มันก็จะกระตุกบ้างนะ ถ้าคนมีฝีมือไม่ต้องใช้สกีนะ ใช้เกียร์อะไรดันวะเนี่ย น่าจะเป็นเกียร์สองครับ เกียร์สองกระต่าย <laughs> เฮ้ยเต้ ยังใช้เกียร์อะไรดันอ่ะ ใช้เกียร์อะไรดันอ่ะ เกียร์สองป่ะโอ้สุดยอด ดูขาเขานะปึ๊นนะ จะมีมิชลินเป็นตัวประกันครับอยู่ด้านบนครับ จะตกแลไม่ตกแลนะผูกคอหรือเปล่า เฮ้ยเอามิชลินมาผูกคอครับ เอามิชลินมาผูกคอ <laughs> มิดคันเร่งครับ ตรงนี้น่าจะตกไปประมาณ1,000 กว่าเที่ยวครับ เป็นงานเที่ยวนะ ไม่ใช่งานเหมาครับ ท่านสทเนี่ยหางานได้เก่งมากครับ เจ้าอื่นจอดหมดแล้วครับแต่ว่าเจ้านี้ยังทำงานอยู่นะ ความโหดนี่ต้องยกให้ลูกน้องเขาเลยครับคนนี้เลยครับ ปีเตอร์สายดันครับ จะใช้ L4708 ครับ SP ล่าสุดแต่ว่าตอนนี้ก็ มันเริ่มจะเก่าแล้วครับ โอ้ เฮ้ย สุดยอดเลยว่ะ เฮ้ยดันให้มันเรียบไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ อ๋อ โอ้ดันลงอย่างเดียวครับ ดันอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับใครครับ ต่อตัวนี้จะอันเอาออกไหมเนี่ย เฮ้ยตัวนี้เอาออกไหมเนี่ย โอ้รถไปเทมุมโน้นครับ ขยันมากครับคนนี้ ดันไม่มีวันไม่มีการหยุดนะ จนกว่านู่นแหละ 17 นาฬิกาครับ ยอดยอด เนี่ยต้องยกนิ้วโป้ให้ครับ มิดคันเร่งเลยครับดูขาเขา เมื่อวานฝนตกนะ อู้ โหดจริง ไป เนื้อที่ประมาณกี่ไร่วะเนี่ย5 ไร่ได้ไหม5 ถึง 6 ไร่ เฮ้ยตอไม่ดันเหรอ เฮ้ยดันตอออกเดี๋ยวให้M100ชุดหนึ่ง อะไรM100มาแล้วM100อ่ะดันตอออกหน่อย อ๋อ <laughs> เราอยากให้ดันตอออกครับโชว์ความแรงนะ เราต้องจ้าง M100 อุ้ย M150 สักหนึ่งขวด ขวดใหญ่ๆครับ ไม่แรงจริงเขาไม่กล้านะ คันนี้มันแรง แรงมาก เล็งแล้วครับ ไป นี่แหละตอนนี้แหละเราต้องการครับ ปุ้ยโอ้ย ยังหรือพี่ยังไม่ได้1 ขวด ต้องให้ได้1 ขวดได้เลยพี่ ไป บึ้มเรียบร้อย <laughs> ต่อผุผุครับ โอ้ กระจายครับกระจาย เฮ้ยกินข้าวกันป่ะ กินข้าวป่ะ อันนี้สายควันก็มาครับ โอ้